พี่อยากจะทำตาสองชั้นทำหนังตาตกอาจจะทำยังไง
ก็พี่อยู่บ้านใกล้เนาะบ้านใกล้เข้ามาหาหมอเลย
เออ
เรามาคุยกับหมอเลยว่าทำยังไง
เหรอ
หมอเขาก็จะประเมินพี่ว่าคิ้วกับตาพี่ใกล้กันไหม ถ้าคิ้วกับตาใกล้กันจะทำได้ไหม ถ้าบางคนเราอธิบายแล้วคิ้วกับตาใกล้กันทำไม่ได้ เขาก็จะดึงอย่างนี้ไป แต่คราวนี้เราต้องการแค่ทำตาอย่างเดียว เพราะเราไม่อยากดึงหน้าดึงคิ้ว
อืม เจ็บไหม
ไม่เจ็บ ฉีดยาชา
เหรอ
อ่า ฉีดยาชามือเบา ทีนี้อยากถ้านั่นก็ส่วนใหญ่ก็จะอธิบายให้ฟังก่อนทำเนาะว่าขั้นตอนพอฉีดยาชามือเบาใช่ไหมแล้วก็กดให้ยาชาออกฤทธิ์ว่าชานานพอสมควรละ วิธีทำของหมอเขาจะกรีดยาว กรีดยาวตั้งแต่หัวตาถึงหางตา เอาไขมันข้างในออก ตัดหนังออก เราจะเย็บล็อกชั้นข้างในสองชั้น เพื่อให้ตามันกระดกขึ้น แต่ชั้นมันจะเป็นธรรมชาตินะ ชั้นมันไม่ไม่ไม่กว้างไม่ใหญ่หมอเขาทำชั้นธรรมชาติมาก แล้วก็เย็บ ข้างนอกเจ็ดวันแล้วก็มาตัดไหม